สวัสดีเพื่อนนะครับ ทุกคนด้วยนะครับผม คู่แรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ระหว่างคู่อันซ่ากับ Putsaro นะครับ จอขึ้นมาสิครับผม โอเคครับ อุ้ย สตูดิโอโอเค แข่งกันในระบบ Best of Five นะครับผม ตัวสุดท้ายสำหรับอันนะครับ จะเลือกเป็นตัวอะไรครับ 14 วินาทีสุดท้ายครับ โอ้โห เลือกเป็นมังกรนะครับจังหวะนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆครับผม สำหรับชอย เอลแรนเจอร์ไฟมายังไงครับนั่น ไงครับเนี่ย เลือกลีด แอคแท็ก 33 กับ 21% นะครับ มาครับเกมแรกครับ โหชอได้เปิดก่อนนะครับ จังหวะนี้ยังไง ปาบเข้าไปติดสตันหมดเลย ไม่หมดครับแค่มังกรตัวเดียวเท่านั้น ทำไมพีทไฟไม่กลางโล่ครับจังหวะนี้ ไม่ฮิวด้วย โจ๊กจะสาดตายเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ยังไง เฮ้ย เดี๋ยวนะ กูเริ่มงง โอ้โห ยิงกันแล้ว เอเจนต์ เอ้ย ไม่ใช่ครับ เอลเลนเจอร์ ขออภัยด้วยครับ เวแกนน้ำยังไงครับจังหวะนี้ ปาบเข้าไปหายไปเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ จีไปมังกรก็ล่วงครับผม แต่ว่าจังหวะนี้ โอ้โห ชอนี่มาแรงจริงครับจังหวะนี้ เกมแรกน่าจะไม่มีปัญหาครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมอ่านไม่กลางโล่มาตาวะ เกมแรกครับ ชอเป็นฝ่ายออกนำไปก่อนนะครับ ด้วยสกอร์1-0 เกมที่2มาหรือยังครับ มาแล้วครับสำหรับเกมที่2เลือกเป็นสลัดน้ำแล้วก็บอลลมครับ เอ้ยบอลน้ำครับผม แล้วก็เป็นวานลมกับ พีทไฟนะครับจังหวะนี้ ชอเลือกเป็นฮาร์ปี้แสงครับ แล้วก็เมียมืดครับ เมียมืดทำอะไรได้ครับเมียมืดตัวนี้ ตัวสุดท้ายสำหรับอันนะครับ จะเป็นตัวอะไรครับ เป็นมังกรไฟครับผม เลือกแบนเป็น ทุดดาบครับ ส่วนชอแบนเป็นพีทไฟไปที่เรียบร้อย นี่เดี๋ยวใครวะ จังหวะนี้ยังไงครับเนี่ย ยังไงครับจังหวะนี้เหลือวาลมตัวเดียวครับ มาเรียบร้อยไหมครับ <laughs> เชื่อลืมเปลี่ยนฝั่งอีกแล้ว วาลมเก็บหมดครับจังหวะนี้ เกมที่2ครับ เป็นฝ่ายตีตื้นขึ้นมาได้ครับ ด้วยสกอร์1-1 อันซ่ากำลังคิดอยู่ครับว่าตัวแรกจะเลือกเป็นอะไรดี
อะไรก็คนที่จบแล้วเหรอ เหมือนเทคไมไลฟ์เลยอะ สร้างความเดือดร้อน ใช่
ยังไงครับตัวสุดท้ายแบบนี้
นี้เด็กมันอิจฉาจังเลย หวานสุดปะ
โอ้โหสุดท้ายเป็นบาบาลิกธาตุลมครับผมจังหวะนี้ยังไง
ราชการ เพื่อความเกี่ยวกับราชการ 8เดือนไหน
แม่คะ
เดือน
เจอเพชรอีกแล้ว
โอ้ทำไมโชคดีจังเลย ใช่มันเพิ่มเข้ามา
เลือกแบนพีทไฟไปอีกแล้วครับผมจังหวะนี้
มี อีกมีแค่สามอัน
เลือกลีดเป็นคิเรตนะครับตัวสุดท้ายเป็นอีฟิตน้ำ
ไลฟ์
เฮ้ยชอมันเจอใครวะ
8เป็นวันเสาร์
แม่คะ
หมดแล้วนี่
ตอนหนูเป็นเด็กได้
เรียบร้อยไหมครับโอ้โหติดสตัน เอาเหล็กลมฟาดอีกแล้วเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้หายไป2-4ครับจังหวะนี้ทะเลาะอัน
ยายมีสาวเก็บยังเดินออก
จี้ไปที่ฟิตเอ้ ผัวไฟครับ
ไปค้างกันเหรอ ไปไหนกันอะไร
อ้าวไม่ไปเหรอ อยากไป
นี้จะไปอยากไป
ก็อยากไปอ่ะทำไมอ่ะ
ค้างกัน
ค้างก็ค้างอีกทำไมอ่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกมที่3ชอเป็นฝ่ายนำไปด้วยสกอร์2-1ครับ เกมนี้ถ้าชอชนะจะปิดเกมทันทีนะครับผม ไปดิ ที่ไหนอ่ะ
อัมพวาไง
อ๋อตลาดน้ำเหรอเคยไปแล้วนี่
ไปกับแม่ แต่ไม่ได้ค้างแม่มันมีอะไรให้เล่นไหม
มีเด็กเที่ยวอ่ะ
แบบเล่นน้ำสระหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม ไปทำไม
เออไปทำอะไรกันวะ
ชอบดีมากเลยชอบดีมากเลยดีมากเลย
อ๋อประเด็น
ชอบดีมากเลยดีมาก ไม่อยากเล่นมันค้าอีกเลย ชอบดีมากเลย
ไหนไอซิลอยู่ไหนวะ
ใช่ ใช่
ยังไงครับจังหวะนี้ สำหรับชอ
อ๋อยังไม่ได้
โอ้ยอันยกสปีดมาเต็มที่เลยครับสำหรับบอลแล้วก็กิฟ โจ๊กบอลกิฟดีเคไฟครับจังหวะนี้โหดสัตว์รัสเซียแน่นอนครับไม่ต้องพูดถึง
แม่คะ เอ็มขับไปนี่อะไร
มาแล้วครับสำหรับเกมที่4ครับ
เย่
ได้เปิดก่อนแล้วครับจังหวะนี้สำหรับอัน สาดไปแต่ไม่มีบัฟดาบนะครับไม่มีใครตายเลย ดีเคไฟหวดเรียบร้อยครับ 18,000 หายไปในพริบตาเดียว ฟาดไป
ไม่มีสระว่ายน้ำใส่
ยังไงติดตันเนี่ย
ว่าแบบ มีน้ำอะไรให้กระโดด เขาให้โดด อัมพวา ยังไม่ได้เคยกินอะไร
จี้วิธีพัดไฟก่อนนะครับจังหวะนี้ โอ้แต่มันติดตันเยอะจริงโอ้ได้เอ็กซ์ตร้าเทิร์นครับ เลือกยิงกิฟไฟไปหายไปที่เรียบร้อย แซ่ตีโจ๊กไป 5,900
ไปอาบน้ำก่อนไป
บอลเล่งเกตไป
อาบแบบแม่
3-2ครับจังหวะนี้ยังไง ตืบ เรียบร้อยครับผม 15,000 ไม่ไง นี่ไง อ๋อ เรียบร้อยครับผมสำหรับเกม นี้ชอปิดเกมไปได้เป็นที่เรียบร้อย เอ้ยเดี๋ยว
วันนี้มันไปเล่นสนามเด็กเล่นมันไปเตะกับใคร มันทำท่าไงหันไปเห็นใครทำไงเตะแล้วเล่น
กินเตะ เตะเต้าหู้ ยิ่งกว่าเต้าหู้อีก
คู่ต่อไปของเรานะครับ
สนุกชอบ เอ๊ะ โอ้ยต้องพูดแบบ
เฮ้ยต้องตกใจ
อะไรวะ
นี่นายแม่วาง
ไม่เห็นออนเลย
ไปก่อนนะ
คอแม่งรัดอีกแล้วอ่ะ
นะ
คอมันรัดอีกแล้วอ่ะ
จริงปะ
เออ
ซ้ายนี่ ใครตะขาบ
ชนะไปด้วยสกอร์3-1ครับผม
อาอินไป
ออกไหมวะ
ไอ้นี่เรื่อง
เดี๋ยวเอาต่อคู่เนี้ยคู่หน้าเนี่ย รอแป๊บ
โอ้ย
<laughs>